Hellcat.
กราบสวัสดีนะครับผมอยู่ผม GunBik2t chanel นะครับ วันนี้เราจะมาขายลูกลอยถังน้ำมันทาง YouTube นี่แหละนะก็จะได้เห็นชัดๆ หลายๆมุมไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นลูกลอยถังน้ำมัน NSR Pro Arm โคตรใสๆดู แกนใสนะครับไม่มีคราบสนิมเนียนๆลื่นๆนะครับ ตัวลูกลอย ได้พร้อมลูกยางรองถังใต้ถัง เกจหน้าใสนะครับ ขาครบ ลื่นๆจริงๆ ตัวนี้ใส่กับ NSR ตาเหลี่ยมตากลม RW Pro Arm FSX ก็ใส่ได้นะครับ ก็คือใส่ได้ทั้งตระกูลของมันเลยรวม FSX ด้วยนะครับ ลื่นๆเลย อันนี้เราก็ต่อสายจะ test เรียบร้อย ขาย สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่าง พร้อมกับ Facebook ส่วนตัว ถ้าสนใจก็ add Facebook มาได้ เพิ่มเพื่อนผมมาได้ แล้วก็ทักแชทส่วนตัว หรือทัก Messenger หรือโทรมาก็ได้นะครับ เราจะมาลองกัน เปิดสวิตช์โอเค เปิดสวิตช์นี่ยังไม่ได้ดึง ยังไม่ได้กดเราก็จะมาเอามาดึง พอเรากดขึ้นสุดปุ๊บ ลูกลอยค่อยๆขึ้นนะครับ ลูกลอยขึ้นเรียบร้อย พอลูกลอยขึ้นนะครับ เราก็ปล่อยลง อ่า นี่นะครับ ปล่อยลง อันนี้เราปล่อยลงสุดแล้ว ลูกลอยเกียร์น้ำมันก็ค่อยๆลงนะครับ อ่า พอลงเรื่อยๆ แล้วพอเราเอาขึ้นสุด เอาขึ้นอีกรอบนึงสุดนะครับ อ่า มันก็ค่อยๆค่อยๆขึ้น โอเค เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็รับประกันว่าใช้งานปกติแน่นอน เพราะเทสกับรถเองนะครับ ขาย สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง ขาย สามร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่า ใครที่ชอบก็จัดได้เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบ ทัก Facebook ส่วนตัวหรือโทรได้นะครับ อยู่ด้านล่าง สำหรับวันนี้ก็ขอบ
Yeah.